สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคม ปี 2568 นะคะและนี่เป็นการย้ายครั้งแรกนะคะเพราะว่าปีนี้ดาวพฤหัสนั้นจะทำการย้ายถึง 2 ครั้งนะคะดาวพฤหัสจะย้าย ตำแหน่งถึง 2 ครั้งทีนี้ย้ายครั้งแรกนี้จะส่งผลกับท่านด้านใดบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะดาวอย่างที่บอกเลยค่ะดาวพฤหัสย้าย 13 พฤษภาคมถึง 2 ตุลาคม ปี 2568 จะส่งผลดีกับท่านที่ผ่านมาหากท่านนะคะเจ็บไข้ได้ป่วย หลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปท่านจะค่อยๆหายดีในที่สุดนะคะสุขภาพจะกลับมาแข็งแรง ได้ยาดีได้หมอดีเจอหมอดี เจอหมอดีจ่ายยาถูกต้องตามโรคที่ท่านเป็นอยู่นะคะส่งผลให้ท่านนั้น หายดีแข็งแรงท่านจะมีความรู้สึกว่าท่าน แข็งแรงมากขึ้นนะคะไม่ค่อยจะป่วยบ่อยเหมือนช่วงที่ผ่านมาแต่ก็อยากจะขอเตือนชาวราศีมังกรนิดนึงนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ บอกว่าตัวเองนี่โอ้โหแข็งแรงมากไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยหรอก หลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปอยากจะแนะนำชาวราศีมังกรไม่ว่าท่านจะ แข็งแรงหรือว่าป่วยบ่อยยังไงก็ตามนะคะหลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปท่านจะต้องไม่ ประมาทสุขภาพเด็ดขาดนะคะจะต้องดูแลรักษาสุขภาพ มีเวลาก็ หันมาใส่ใจสุขภาพรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะนะคะทานแต่สิ่งที่มีประโยชน์ หาเวลาออกกำลังกายบ้าง อย่าประมาทสุขภาพเด็ดขาดเพราะอะไรเพราะว่าหลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไป ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ต้องขยับอยู่ตลอดเวลาเพราะหนึ่งงานของท่านจะเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะปัญหาก็จะมีเข้ามา โดยที่ท่านนั้นไม่คิดไม่ฝัน อะไรก็ตามที่ท่าน คาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้น จะมีคำว่าปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร นะคะ แต่ข้อดีก็คือว่า ไม่ว่าปัญหาใดจะเกิดขึ้นกับท่านหลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไป หรือหากมีปัญหาเก่าๆกลับมาให้ท่านต้อง ไปแก้ไข ก็ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่า ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นกับท่าน จะแก้ไขได้เสมอ 1. ท่านแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเอง หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะเป็นการให้คำแนะนำ นะคะ ให้ สิ่ง ให้สิ่งดีๆสำหรับท่านในการแก้ไขกับปัญหานะคะ บอกขอให้ท่านนั้นคลายความวิตกกังวลใจได้เลยนะคะว่า ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้น ท่านมักจะแก้ไขได้เสมอค่ะ แต่ ก็ต้องยอมรับนะคะว่า หลังจากวันที่ 13 เป็นต้นไปนะคะ ท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ บางท่าน จะได้ทำงาน มากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่รับราชการพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศนะคะ ท่านใดที่เป็นลูกจ้างบอกได้เลยว่าหลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไป งานของท่านจะเพิ่มขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานมีการขยับปรับเปลี่ยนนะคะและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวจะเพิ่มสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็มีเพิ่มเข้ามา มีคนทำให้ท่านนะคะหงุดหงิดโมโหค่อนข้างที่จะบ่อย ทั้งในเรื่องของการทำงานและ คนที่บ้าน ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ มักจะ คอยทำให้ท่านมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมผู้ใหญ่ไม่รักทำไมช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ มักทำให้เราเสียใจทำให้เราต้องอึดอัดใจวิตกกังวลใจคิดมากอยู่ตลอดเวลาเหตุการณ์ในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นกับท่านค่อนข้างที่จะบ่อยจริงหรือไม่ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวของท่านเองดูก็ได้นะคะท่านจะมีความรู้สึกว่า ท่านนี่ปากไวมาก บางครั้งไม่ได้คิดไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำนะคะพูดออกไปเลย พอพูดออกไปแล้ว มานั่งคิดที่หลังเอ๊ะเราไม่น่าพูด จะเป็นรูปแบบนี้ก็มีหรือบางท่านนะคะคิดยังไงพูดอย่างนั้นเลย เพราะท่านมีความมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านพูดถูกต้องที่สุด สิ่งที่ท่านพูดนั้นเพื่ออยากจะตักเตือนเขานะคะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกใจถูกต้องสำหรับท่านแต่อาจจะไม่ถูกใจคนอื่นคำพูดของท่านอาจจะทำร้ายจิตใจคนที่เขารับฟังก็ได้ ฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดให้มากๆตรงกันข้ามนะคะในช่วงหลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ หากท่านนั้นพูดแต่สิ่งดีๆพูดให้คนรัก มักจะประสบความสำเร็จนะคะแก้ไขกับปัญหาได้ไว บางท่านพูดเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ก็จะได้มาด้วย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยพอสมควรจะทำอะไรก็ไม่ง่ายนะคะจะเหนื่อยหน่อยขอให้ท่านอดทนให้มากๆใน5เดือนนี้เป็น5เดือนที่ท่านจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจพอสมควรแต่ในความเหน็ดเหนื่อยมังกรก็คือมังกรนะคะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับท่าน มีดวงได้หยิบจับเงิน คือพูดได้ง่ายรายรับของท่านจะเข้ามามากกว่าปกติมีดวงได้เงินจำนวนเยอะๆและมักจะได้มาจากความสามารถของตัวท่านเองเพราะว่าชาวราศีมังกรเป็นคนที่ขยันอึดถึกทนนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างสู้เลยทีเดียวล่ะ มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะท่านจะได้รับผิดชอบงานใหม่ๆจะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ได้รับผิดชอบงานบางอย่างซึ่งไม่ใช่งานที่ท่านได้ทำ ซึ่งไม่ใช่งานในหน้าที่ที่ท่านจะต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นขอเตือนนิดนึงนะคะถ้า งานใดก็ตามที่เข้ามาถ้าท่านมีความรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ไม่ถูกต้องเป็นงานที่ถ้าท่านทำแล้วท่านจะต้องเดือดร้อนในภายหลังขอให้ท่านหลีกเลี่ยงได้เลยนะคะหาทางปฏิเสธอย่าไปตามน้ำอย่าทำอะไรตามใจผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถ้าท่านระมัดระวังได้ก็ถือว่าท่านอยู่เหนือดวงเพราะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่าน ในเรื่องงานจะมีคนนำงานมาให้ท่านทำถึงที่มีคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอบางสิ่งบางอย่างให้กับท่าน มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงพิสูจน์ จิตใจของท่านด้วยนะคะว่า ท่านนั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงหรือไม่เพราะช่วงนี้เงินบางอย่างที่ท่านได้มานะคะจะเป็นเงินที่ไม่ถูกต้องฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังจะรับเงินจากใครจะทำงานอะไรก็ตาม ถ้าท่านคิดว่าทำแล้วท่านจะต้องเดือดร้อนแน่ๆในภายภาคหน้า จะต้องเสียงานดีๆจะต้องสูญเสียอนาคต ขอให้ท่านหลีกเลี่ยงนะคะ ให้ทำแต่ความดีให้ท่าน การทำงานของท่านจะต้องซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้ ถ้าท่านทำทุกอย่างแบบ ถูกต้องไม่มีใครทำอะไรท่านได้แน่นอน นะคะให้ท่านระมัดระวังเอาละค่ะ ในความเหนื่อยยากลำบากท่านจะมีข่าวดีนะคะ ท่านมีดวงได้เงินเพิ่มมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ มีโอกาสได้หยิบจับ เงินจำนวนเยอะๆมีเงินจำนวนเยอะๆผ่านเข้ามาในบัญชีมีดวงได้เงินพิเศษนะคะ หากท่านใดที่กำลังวิตกกังวลใจในเรื่องของการงานการเงิน กลัวไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆเอ๊ะทำไมดูเหมือนว่าทำไมชีวิตถึงวุ่นวายจังเลยการเงินก็หามาได้ก็ ไม่พอจ่ายนะคะขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าท่านใดที่มีภาระหนี้สิน5เดือนนี้เป็น5เดือนที่ภาระหนี้สินบางอย่างของท่านจะลดลง นะคะท่านจะมีเงินไปใช้จ่ายในส่วนที่ท่านนั้นกำลัง วิตกกังวลใจมีเงินไปใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาคือพูดได้ง่ายการเงินของท่านไม่น่าเป็นห่วงแต่สิ่งที่จะเป็นห่วงก็คือว่าให้ท่านระมัดระวังการนำเงินไปลงทุน เพราะบางท่านจะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนหรืออาจจะมีใคร ก็ตามเข้ามาชักชวนท่านนำเงินไปลงทุนนะคะในสิ่งที่ท่านไม่เคยมีความรู้มาก่อนแต่ว่าเขาจะนำผลประโยชน์จำนวนมหาศาลจำนวนเยอะๆมาหลอกล่อท่านฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการนำเงินไปลงทุนเพราะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะอู้ฟู่ถึงแม้ว่าฟังมาแล้วเหมือนกับว่าทำไม มันเหมือนกับว่ามีแต่ปัญหาแต่ในขณะเดียวกันเป็นช่วงที่การเงินของท่านอู้ฟู่แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงว่ารายจ่ายของท่านก็ไม่น้อยเลยทีเดียวท่านจะหมดเงินไปกับคนในครอบครัวหมดเงินไปกับการ ใช้จ่ายในส่วนที่ท่านมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจ่ายออกไปแล้วไม่เห็นมีอะไรงอกเงยขึ้นมาเลยก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่า ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองแก้ไขกับปัญหาได้เสมอท่านใดที่ รับเหมาต่อเติมซ่อม รับซ่อมรีโนเวทต่างๆท่านใดที่เป็นทนาย รับแก้ไขปัญหานะคะ ให้คำแนะนำบอกได้เลยว่า การเงินของท่านเข้ามาดีมากในช่วง5เดือนนี้เป็น5เดือนที่เหมาะแก่การเริ่มปรับเปลี่ยนนะคะอยากจะทำอะไรก็เริ่มศึกษาหาความรู้รอเอาไว้ได้เลยเพราะหลังจากวันที่2ตุลาคมเป็นต้นไปบอกเลยว่าสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นเสมอและจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่าช่วง5เดือนแรกอย่างแน่นอนแต่5เดือนนี้ท่านก็ไม่แย่ในความเหนื่อยในความลำบากจะมีข่าวดีเกิดขึ้นขอให้ท่านทำดี นะคะ อย่าไปเผลอทำอะไรที่ไม่ถูกต้องก็พอ เพราะหากท่านทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อนาคตอันใกล้นี้ท่านจะเดือดร้อนทันทีเช่นเดียวกัน ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ